สวัสดีค่ะ มาพบกับปิ๊กนะคะ วันนี้ปิ๊กมีเคล็ดลับการดูแลผิวของปิ๊กนะคะ มาฝากทุกคน ก็คือตัวนี้เลยแทม ก็คือคอลล่าพลัสนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้ เป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับปิ๊กนะคะ ในช่วงที่ ในการลดน้ำหนัก ในช่วงที่ลดน้ำหนักคือมันไม่ได้กินแล้วก็คือมันไม่ได้กินเพื่อลดน้ำหนัก แต่ตอนช่วงเวลาที่เราลดน้ำหนัก ผิวพรรณน่ะบางคนอาจจะแห้งอาจจะไม่มีแบบความชุ่มชื้นนะคะ แต่สำหรับปิ๊กนะคะ หลายๆคนน่ะทักมาว่า น้ำหนักลงแล้วแต่ทำไมผิวพรรณยังดูสดใสอยู่เลย ก็ได้ตัวนี้นี่แหละค่ะช่วยไว้นะคะ ตัวนี้คือเป็นคอลลาเจนที่ ช่วยในเรื่องไม่ใช่แค่ผิวอย่างเดียว มันจะช่วยในเรื่องของสิว เรื่องของกระดูกด้วยนะคะ เพราะว่า อย่างปิ๊กเนี่ย ปิ๊กก็จะมีปัญหาเรื่องกระดูก แล้วก็สามารถทานได้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะไม่เหมือนกับคอลลาเจนทั่วๆไปที่แบบบางคนทานแล้วอาจจะ มีกลิ่นคาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตัวเนี้ยคือจะหอมมากแบบ จะเหมือนกลิ่นผลไม้แบบหอมทานง่ายจะเปรี้ยวนิดๆนะคะ แล้วก็ไม่หวานมากด้วยสำหรับสาวๆที่ไม่ทานหวานนะคะ แล้วก็การทานก็คือง่ายๆ เราจะตื่นเช้ามาก็ ชงทานนะคะ คือทานก่อนทานข้าวอะค่ะ คือทานตอนท้องว่างนะคะ ชงง่ายๆ เดี๋ยวปิ๊กจะมีเดี๋ยว มาสาธิตวิธีการชงกันค่ะ วันนี้ก็มีแก้วแต่ไม่ใช่แก้วใสนะ ไม่เป็นไร คือมันเป็น คอลลาเจนที่จิ๋วแต่แจ๋ว เราเทน้ำไปนะคะ ถ้าเกิดปกติแล้วก็ เราจะอยู่ที่ประมาณ แก้วหนึ่งอะค่ะ อยู่ที่คนชอบเข้มหรือไม่เข้มนะคะ สำหรับปิ๊กอะ ปิ๊กไม่ได้จำกัดว่าต้องแบบ 100 อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ 100 มิลลิกรัมใช่ไหม
มิลลิลิตร
เอามิลลิลิตร
น้ำ
100 มิลลิลิตร หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่า 200 แต่สำหรับปิ๊กคือแบบ คือแล้วแต่ว่าเราอยากกิน ตอนวันนั้นอยากกินเข้มหรือไม่เข้มนะคะ นี่เราตัดแล้วก็เทเลย ชุบ คือกลิ่นมันหอมมากค่ะทุกคน แล้วก็คนนะคะ อันนี้คือละลายง่ายนะคะ ไม่จับกันเป็นก้อนอะคือมีบาง ก็คือบางคนอาจจะกลัวมันจะจับตัวเป็นก้อนนะ ไม่เลย อันนี้ทานง่ายนะคะ อันเนี้ย คือผู้หญิงก็ทานได้ ผู้ชายก็ทานได้ คือคนสูงอายุก็ทานได้นะคะ อย่างแฟนปิ๊กก็ทานประจำทุกวันเลย หอมมากค่ะ สุดยอด เดี๋ยวทานเลยนะคะ หมดแล้วนะคะ อันนี้คือ เป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับหลายๆคนนะคะ อันนี้อยากแนะนำจริงๆสำหรับคนที่ดูแลผิว อยากให้ผิว คือเราต้องดูแลผิวจากภายในอ่ะ คือเราทาครีมบางทีมันไม่พอนะคะ เราอาจจะต้องบำรุงจากภายในด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากลองเงี้ย คือสอบถามได้ หรือว่าคือเรามีตัวแทนจำหน่ายเยอะมากนะคะ คือทั่วประเทศนะคะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทย ตอนนี้มีตัวแทนที่เพื่อนบ้านของเราด้วยคือสปป.ลาวนะคะ ก็ ถ้าเกิดสำหรับ ของเพื่อนบ้านนะคะ ก็ กินง่ายๆ นอกจากไอ้คอลลาเจนอันนี้ กินแล้วก็หอมบ่เหม็นคาว กินแล้วเฮ็ดให้ผิวพรรณสดใส บำรุงซอยเรื่องกระดูกน้ำ แล้วก็ ซอยเรื่องสิวฝ้าได้นำจ้ะ ผู้ใดสนใจก็สอบถามได้เด้อจ้า บ๊ายบาย